สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโว สา
ทาราคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตังพนันตุ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิตด้วยคิดว่าขออานุภาพพระปริตจงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติพร้อมด้วยพระราชวงศ์พร้อมด้วยเสนามาตย์แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่านตั้งใจสวดพระปริตสมันตาจักวาเรสุ อัตตราคาชันตุเทวตา เทพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลายจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้สัทธัมมังมุนิราชาสสุนันตุ สักขโมกทัง จงฟังซึ่งพระสัทธรรมอันให้สวรรค์และนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าแห่งมุนี สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเประเทจะกาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีรูปภพก็ดี และภูมิเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือยอดเขา และเขาขาดก็ดีในอากาศก็ดี ในเกาะก็ดี ในแว่นแคว้นก็ดี ในบ้านก็ดีในต้นพฤกษาและป่าชัดก็ดีในเรือนก็ดี ในที่ไร่นาก็ดี และยักษ์และคนธรรพ์ และนาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบก และในที่อันไม่เรียบราบก็ดี ซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียง จงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ คำใดเป็นคำของพระมุนี ผู้ประเสริฐท่านสัตบุรุษทั้งหลาย จงสดับคำนั้นแห่งข้าพเจ้า ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม